สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ล่าสุดนะครับเมื่อคืนก็ได้มีการสัมภาษณ์ลาโซวิชของทีมชาติเซอร์เบียนะครับซึ่งก็เป็นตัวเก่งของเซอร์เบีย โดยเธอได้พูดถึงแมตช์ที่เจอกับสาวไทยนะครับ โดยได้บอกว่าเมื่อวานไม่คิดว่าจะแพ้ไทยนะ แต่ทีมไทยเล่นกันได้ดีจริงๆ เซต 5 นึกว่าไทยจะแพ้แล้วนะครับ เพราะเซต 4 ไทยแพ้แบบห่างนะครับ เซต 5 ก็สู้เต็มที่แล้ว แต่ก็เป็นไทยที่ชนะนะครับ ซึ่งฟังแล้วคืออย่างที่เธอบอกเลยนะครับ ทีมเขาก็คงไม่คิดนะครับว่าจะแพ้ไทย คิดว่าคงจะผ่านไทยไปได้ แต่เจอสาวไทยรุ่นใหม่นะครับที่ไม่เคยเล่นกันมาก่อน ทำเอาหลายๆทีมนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ต้องไม่ประมาทสาวไทยเป็นอย่างแน่นอนครับ เพราะทุกสกิลของสาวไทยคือปังนะครับ